จากกระแสดราม่าใน TikTok นะคะ ที่เราได้ลงในช่องของเรา ก็ซึ่งจะมีผู้ชมเข้ามาดูอย่างล้นหลาม แล้วก็ออกความคิดเห็นกันหลักร้อยถึงหลักพันเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าคลิปที่เป็นกระแสมากๆก็คือคลิปที่มีนักประท้วงนะคะ ที่อยากให้เลิกซื้อขายสัตว์นะคะ มาปะทะกับพ่อค้าแม่ค้าที่จตุจักร ซึ่งที่เราโพสต์ไปเนี่ยภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีคนดูเกือบ เก้าแสน คนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้นะคะ เราก็อยากจะมาพูดในความรู้สึกของเราบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ในฐานะนะคะที่เราก็เป็นคนค้าขายสัตว์ แล้วก็อยากจะมาออกความคิดเห็นในแบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะ คือเอาจริงๆการค้าขายสัตว์เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียว และมันมีทั่วประเทศทั่วโลก เอาจริงๆมันเป็นการยอมรับนะคะว่าอาจจะมีบางอย่างบางร้านที่มันอาจจะทำให้ดูแย่ ดูไม่ดีดูรู้สึกหดหู่ แต่เอาจริงๆมันก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบรรดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในทุกร้านทุกที่เนี่ยเขาก็จะดูแลสัตว์อย่างดีสะอาดสะอ้านนะคะ มีน้อยมากค่ะ มันจะแค่บางจำพวกบางกลุ่มเท่านั้นที่เขาก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ การค้าขายสัตว์เนี่ยในจตุจักรเนี่ยอยากจะบอกว่ามันมีให้เลือกนะคะ อยู่ที่ตัวเราเอง จริงๆแล้วผู้คนส่วนมากนะคะที่จากประสบการณ์ที่เราได้พบเจอเนี่ยก็คือเน้นของที่ราคาถูก น้องหมาเนี่ยอยากจะบอกว่าที่มีคนคอมเมนต์บางทีบอกว่าได้สัตว์ป่วยมา รับน้องหมาน้องแมวมา แล้วก็สักพักเป็นโรคตายบ้างอะไรบ้าง เอาจริงๆนะคะเนี่ยตามร้านที่เป็นแบบห้องกระจกตู้กระจกที่เขาดูแลแยกอยู่ในกรงที่มันสะอาด อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาเนี่ยเราอยากจะบอกว่ามันมีเยอะมากที่เขาดูแลดีแต่ราคามันค่อนข้างสูง เพราะเนื่องในการที่ว่าเขาต้องดูแลไหนจะค่าที่ไหนจะอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็จะเลือกแต่ร้านที่แบบราคาถูกแบบ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน สี่พัน แค่นั้น แต่จะไม่สู้ราคากับหมาที่มีเกรดมีคุณภาพนั่นเอง เราอยากจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีให้เลือกได้หลายร้าน แต่ทุกคนเลือกที่จะซื้อร้านที่มันถูก คือที่เราออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย คือเราอยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูใหม่ จริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เขายังทนขายที่จตุจักร อากาศที่ร้อน โดนเจ้าที่กดราคา โดนเจ้าของที่กดราคาเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้มุ่งเน้นแค่ว่าอาชีพเขาเนี่ยต้องขายให้คนไทยเท่านั้น ที่เขาอยู่จตุจักรได้ เขาไม่ได้รวยเพราะคนไทย แต่ที่เขามุ่งเน้นที่เขายังอยากอยู่ เขาไม่อยากให้โดนปิดเนี่ย เพราะส่วนมากแล้วที่เขาขายกันได้คือชาวต่างชาติ ชาวจีน ฝรั่ง แม้แต่อินเดีย เขาก็รับสัตว์พวกนี้ บางทีเขาไม่ได้ซื้อแค่หลักสิบนะ เขาซื้อทีหนึ่งร้อยตัวขึ้นไป หลักพันก็มี หลักหมื่นก็มีนะคะ จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นงาน เป็นอาชีพของเขา ทุกคนก็มีความฝันที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ในฝันของเขาอยู่แล้วค่ะ อาจจะไม่ใช่หมา อาจจะไม่ใช่แมวจร ไอ้ที่คนที่อนุรักษ์บางทีที่แบบว่าให้อุปการะหมาจรแมวจร คนที่เขารักสัตว์ประเภทนั้นเขาก็มี แต่ส่วนมากแล้วคนที่เขามาดูที่จตุจักรเนี่ยเขาอยากเลี้ยงสัตว์ exotic ซะมากกว่า เขาอยากเลี้ยงหนู อยากเลี้ยงกระรอก อยากเลี้ยงกระต่าย อยากเลี้ยงสัตว์แบบสัตว์เลื้อยคลาน กิ้งก่ากบอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ได้มีหาได้ตามธรรมชาติทั่วไป จริงๆแล้วสัตว์เนี่ยต้องถูกควบคุมการกักขังอยู่ในกรงอยู่แล้ว แต่เราต้องสามารถเลือกได้ มีสิทธิ์เลือกได้ว่าเลือกซื้อสัตว์ร้านที่มีกรงสะอาดสะอ้าน ดูแลสัตว์อย่างดี เราสามารถมีสิทธิ์เลือกได้ทุกอย่าง จตุจักรมันเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมานานมากแล้ว เราอย่าทำลายสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่การเงิน เพียงแค่อ่าเราแก้ไขปัญหาผิดจุดกันเลย จริงๆแล้วการเกิดเพลิงไหม้ตรงเนี้ยเราเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็คือเราเอาสัตว์ไว้กันเยอะมากมาย แต่จริงๆแล้วความผิดมันใช่สำหรับผู้ประกอบการจริงๆหรอ ถ้าเราได้ดูคลิปกันจริงๆเราก็จะเห็นว่าจริงๆเราสามารถที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียได้ขนาดนั้น ถ้าเกิดเรามีระบบการรักษาความปลอดภัยที่แน่นอนมั่นคงจริงๆ ถ้าเขาดับไฟตั้งแต่ต้นเนิ่นๆ อาจจะไม่มีสัตว์ตัวไหนสูญเสียเลยแม้แต่น้อยก็เป็นได้ค่ะ จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วลองเปิดใจดูอีกสักครั้งนะคะ จากประสบการณ์ที่เราขายกระรอกในจตุจักรมาประมาณปีกว่าๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราได้สัมผัสทั้งคนขายด้วยกัน หรือได้สัมผัสทั้งลูกค้านักท่องเที่ยวต่างๆ อยากจะบอกว่าทุกคนที่มาที่นี่มีคนรักสัตว์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขายินดีพร้อมที่จะดูแลน้องเพื่อให้น้องได้เติบโตได้อย่างแข็งแรง มีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงสัตว์การค้าขายสัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนการแบ่งปันนะคะ ความรู้สึกให้รัก ความรู้สึกให้หายเหงา ความรู้สึกดี เพราะบางคนเนี่ยคือเขาไม่สะดวกที่จะรับหมารับแมวไปเลี้ยง เพราะมีขนาดที่ใหญ่เกินไป บางคนเขาอยู่หอคนเดียวเขาก็เหงาอยากได้มีเพื่อนรู้ใจนะคะ จริงๆแล้วการค้าขายสัตว์เหมือนเป็นการต่อชีวิตน้องนะ น้องได้มีชีวิตอยู่ที่ดี บางตัวเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ถูกรับเลี้ยง เขาอาจจะมีชีวิตอยู่ตามข้างถนนตามป่า หรืออาจจะไม่ได้เกิด หรืออาจจะเป็นอาหารของงูของนกที่เป็นนักล่าก็เป็นต้นค่ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงสัตว์เนี่ยการเพาะพันธุ์สัตว์มันมีอยู่สองแบบคือสัตว์เลี้ยงกับปศุสัตว์ ปศุสัตว์เนี่ยมันก็คือการเพาะพันธุ์สัตว์เช่นกัน แต่น้องต้องอยู่ในกรงที่แคบกว่าสัตว์เลี้ยง ไม่ได้มีชีวิตที่ดีเหมือนสัตว์เลี้ยง มีชีวิตประจำวันที่วนเวียนแบบซ้ำๆก็คือกิน ผสมพันธุ์ ออกไข่ ซึ่งก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา หมูก็ต้องถูกเลี้ยงถูกขุน อายุ สามสี่ เดือนก็ต้องกลายไปเป็นหมูหัน ไปเป็นอาหารให้มนุษย์ ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสัตว์ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ปศุสัตว์ สัตว์ทุกอย่างเขามีชีวิตมีจิตใจหมด ถ้าทุกคนเห็นใจสัตว์เลี้ยงก็อยากให้หันมามองตรงนี้ดูค่ะว่ายังมีสัตว์อื่นที่เขายอมเสียสละตัวเองเพื่อ ดำรงชีวิตอยู่ของมนุษย์เช่นกัน น้องสัตว์ที่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยดูน่าสงสาร แต่พวกนี้ก็มีความฉลาดมีความคิดเหมือนสัตว์พวกนั้นเช่นกันค่ะ จริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนนะคะที่มารณรงค์และให้เลิกซื้อขายเนี่ย อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะ เพราะเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ที่นี้ที่เดียวและครั้งเดียว มันเกิดได้ทุกที่ได้ทั้งบนรถ ได้ทั้งโรงเรือนเพาะสัตว์ ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมันคืออุบัติเหตุ ทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิด มันไม่ได้เกิดมาจากการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง หรือการขายสัตว์เลี้ยง น้องหมูทุกตัวที่เราคิดว่าต้องถูกขนรถมาเพื่อไปอยู่โรงฆ่าสัตว์ เขาจะต้องอ่าถูกเชือดคอบ้าง หรือโดนยิงไฟฟ้า แล้วก็มาเป็นอาหารให้เรานั้น ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ มองเป็นสิ่งปกติที่ต้องเกิดขึ้นทุกวัน มันเป็นสิ่งที่ทุกคนนี่ไม่มีความคิดที่จะรณรงค์หรือทำอะไรถ้าแล้วแต่ เพราะมันคือสิ่งปกติประจำวัน น้องก็คืออาหาร ถูกต้องไหมคะ แต่จะยอมรับทุกคนไหมว่าน้องก็คือสิ่งมีชีวิต น้องก็มีความเจ็บปวดเหมือนกัน น้องก็ต้องการชีวิตที่ดี บางครั้งน้องก็อยากได้กินอาหารดีๆ ได้นอนที่ดีๆ ได้อยู่ในที่ดีๆ เช่นกัน จะต้องมีสัตว์อีกหลายตัวที่ต้องเสียน้ำตา เขาไม่อยากตายเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็ต้องจำเป็นเพื่อจะมาดำรงชีพของมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากให้หยุดในการประท้วงหยุดซื้อขายสัตว์สักทีค่ะ เพราะเราสงสารคนค้าคนขายที่เขาลงทุนไป เขาดูแลน้องอย่างดี ให้อาหารการกินอย่างดี ทุกสัตว์ทุกตัวมีชีวิตหมดค่ะ แต่เขามีหน้าที่ต่างกรรมต่างวาระกันไป สัตว์เลี้ยงมีหน้าที่ทำให้เราหายเหงา หมูไก่เนื้อปลา เขาก็มีหน้าที่ที่ทำให้เราดำรงชีพอยู่ได้ ทำให้เราหายหิว เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแยกแยะและเปิดใจในการค้าขายสัตว์ ทุกคนทุกที่ทุกฟาร์ม มีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกันหมดค่ะ สิ่งที่เราพูดออกมาเราต้องการแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจในอาชีพของเขาและให้เกียรติเขา ทุกคนมีหน้าที่มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบกับอาชีพของตัวเองและครอบครัวของเขา ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายชีวิตของครอบครัวของเขาไปมากกว่านี้แล้วค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ การค้าขายสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเลย ลองดูนะคะ แล้วทุกคนจะมีแต่ความสุข สำหรับวันนี้ต้องขอโทษนะคะ ที่ออกมาความคิดเห็น แบบบางทีอาจจะไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษที สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ